รักที่ไม่ควรเสียดาย เราตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น ข้อแรกเลยนะ คือความรักที่ถูกกดขี่ค่ะ ความรักที่ไม่เคยให้เกียรติเราเลย ความรักที่บังคับขู่เข็นเรา บางคนเนี่ยถึงขั้นยอมรับผิดแทนแฟน ถ้าเป็นเคสแบบนี้คือผิดตั้งแต่เริ่มรักคนผิดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เจอใครที่เป็นคนที่ไม่สมควรจะรัก เล่นการพนันเอ่ย เจ้าชู้เอ่ย หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้นะ หรือเราไปคบแล้วเราไม่รู้ตอนแรกสังเกตง่ายๆนะ คนที่ไม่ให้เกียรติเราคือคนที่ไม่ให้เกียรติพ่อแม่เราด้วย ถ้าเราพูดถึงพ่อแม่เราพูดถึงญาติพี่น้องเราปุ๊บเขาจะปิดกำแพงกั้นทันทีนะ คือมีแต่เราอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย คนเหล่านี้ก็จะไม่ให้เกียรติเราในอนาคตได้ด้วยเหมือนกัน เรามีคุณค่า ทำไมต้องเอาคุณค่าเราไปให้กับคนอื่นที่ทำร้ายเรา ข้อสองนะคะ นั่นคือความรักที่เราต้องเสียสละมากเกินไปค่ะ หลายๆคนบอกว่า เอ้า เรารักเขา เราต้องมีความเมตตา เราต้องมีความเสียสละ คำว่าเสียสละบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกไม่ดี เขาไม่เคยที่จะทำอะไรเพื่อเราเลย แต่เรา โอ้โห ทำให้เขามีความสุขทุกสิ่งอย่าง จำไว้ว่าเวลาที่เราให้ความสุขกับคนอื่น เราก็ต้องมีความสุขด้วยนะถ้ามันฝืนธรรมชาติของเราอ่ะ การเสียสละในครั้งนั้นมันคือความอดทน ความก้ำเกิน ความขมขื่น โอ๊ย เขามีความสุข เขามีคนอื่นด้วย ฉันยอมเสียสละได้ ฉันจะทน มันไม่ใช่การเสียสละนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันดี มันคือการแชร์ลิงค่ะ ทำไมคุณบอกว่าพวกเราเนี่ยแชร์กันออกไปแล้ว เราฝึกในการแชร์ความสุขให้ผู้คน แชร์ประโยชน์ให้ผู้คน ควรจะให้อะไรเท่ากับที่เราควรจะได้รับด้วย และถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายที่เอาอย่างเดียว แฟนฉันเนี่ยจะต้องง้อฉันอย่างเดียวเท่านั้น เอาอกเอาใจฉันอย่างเดียวโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเพื่อเขาหรือมันก็ไม่ balance ถูกไหมเพราะมันไม่ได้แชร์กันไง นักเรียนในคอร์สเทพและเทพีของเราจะรู้เรื่องนี้ดี เพราะว่าครูสอนเรื่องนี้แบบละเอียดในคอร์สหลายๆครั้งที่ครูโค้ชนะ คือเคสต่างๆเราเนี่ยให้อย่างเดียวจนลืมตัวเองมีความสุขอ่ะ ก็เลิกก็ถูกทิ้ง เพราะอะไร vibration ของความสุขเรามันสำคัญ คนที่เขารับไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เติมเต็มความสุขเขาเต็มที่เพราะอะไร เราให้ด้วยความขมขื่น ความสุขของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะข้อที่สามนะก็คือความรักแบบไม่มีความแน่นอนเลย ใครที่ยังไม่มีแฟนเนาะ เวลาที่มีแฟนอะไอ้สามเดือนแรกฮอร์โมนของความตื่นเต้นมันพุ่งสูงมากเลยนะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เริ่มมีความสัมพันธ์เนี่ยเรายังไม่เจ็บมากหรอก ถ้าเกิดว่าเราพูดข้อตกลงไปแล้วเขาจะทำไม่ได้นะไม่ต้องไปกลัวว่าถ้าเราโดนปฏิเสธกับคนนี้ไปแล้วเราจะไม่มีใครเรามีแน่นอนแหละ โดยเฉพาะติดตามครูเนี่ย <laughs> กดติดตามไว้มีแฟนแน่นอน อยากให้ความสัมพันธ์หรือว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องอมตะ อันนี้คีย์แพงมากจำเอาไว้เลยนะคะทุกคนนะว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าความสัมพันธ์มันต้องมีความสัมพันธ์นะเข้าใจปะ มันต้องมีการเจอหน้าเจอตากันพูดคุยกันได้รับพลังงานซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าฝากชีวิตไว้กับ ไลน์ แล้วก็ Facebook อย่างน้อยๆโทรคุยกัน โทรผ่าน ไลน์ ก็ได้ขอให้มันโทรคุยกันนะได้คุยได้หัวเราะมันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มันยั่งยืนมากขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์แอบหลบซ่อนก็ไม่ค่อยจะแน่นอน แต่ถ้าคุยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเขาแล้วแล้วเขาไม่อะไรสักทีสามารถถามเขาได้ไปตรงๆว่าสรุปเราเป็นอะไรกัน และไม่ต้องกลัวว่าเขาจะบอกเออก็คบอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ฉันไม่โอเค อันนี้เราสามารถพูดได้นะ เพราะเรายังไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเสียนะคะ ใครกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์ checklist แบบนี้ ถ้าเขาไม่เป็นตาม list ที่เราพูดกันวันนี้ก็คบได้เนาะขอบคุณทุกคนเลยฝากแชร์กันออกไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย